ลุงหมายสวัสดีครับ
ครับ
<laughs> ดูดูไอ เปียกไม่เปียกพี่น้องดูบ้าน แฉะไปหมดเลย ฝนตกทั้งคืนไม่ยอมหยุดเลยพี่น้องจ๋า เฮ้ย วันนี้ลูกน้องก็มาช่วย <laughs> จับตุ่มเขารดนก โอ้ย ฝนตกตกเราต้องช่วยกันจ้า การก็ยืนถ่าย วันนี้มีแดดออกแล้ว ขณะนี้เวลาเก้าโมงกว่า ของวันที่สิบหก กุมภาพันธ์ มีแดดออกแล้ว ฝนตกมาสามวันเต็มๆพี่น้อง เมื่อคืนนี้ทั้งคืน ใส่ไปเลยจ้ะ แดดออกแล้ว แดดออกแล้ว เอาสามถุงนี้ก็พอพี่น้อง เต็มสามถุงนี้ก็พอ โอ้ย วันนี้ฝนตกลูกน้องไม่เลยไม่ได้ พกอาวุธมา <laughs> แดดออกแล้วจ้า วันนี้มีแดดแล้ว หมดละมั่งฝน เอาขึ้นข้างบนรถพ่อ พ่อ เรียบร้อยพี่น้องมื้อนี้ก็ได้แค่นี้ละจ้า นกหันมา ยกโปร <laughs> จ้าคลิปนี้ก็ไว้สั้นนี้ละจ้า <laughs>
นี่ผิงของลุงหมายค่ะ อะไรแหละ
ไปแล้วของไม่ได้เต็มรถเลย ชูสองนิ้วแล้วลูกน้องเขาบอกว่าเดี๋ยวเตอร์หัวไปขายของแล้ว
เดี๋ยวก็หัวเราไปไปแล้วไปกับลีพิงแล้ว
<laughs> มีแดดออกหน่อยๆจ้าลำไร แดดแยมฝน ไปแล้วของไม่เต็มรถนะพี่น้อง แต่เอาออกไปก่อน
ขนาดก็เต็มรถ
แน่นเอียดเอียด
ไปแบบ ไปแบบนิ่มๆเลยอะ อะไรแหละ
ไปแล้วของไม่ได้เต็มรถเลย ชูสองนิ้วแล้วลูกน้องเขาบอกว่าเดี๋ยวเตอร์หัวไปขายของแล้ว
เดี๋ยวก็หัวเราไปไปแล้วไปกับลีพิงแล้ว
<laughs> มีแดดออกหน่อยๆจ้าลำไร แดดแยมฝน ไปแล้วของไม่เต็มรถนะพี่น้อง แต่เอาออกไปก่อน
ขนาดก็เต็มรถ
แน่นเอียดเอียด
ไปแบบ ไปแบบนิ่มๆเลยอะ